สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่26นะคะ เดือนเมษายน65นะคะ หุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย หุ้นรัสเซียวันนี้นะคะแอดให้รูด9นะคะ เจาะเม็ดเดียว91ค่ะ หุ้นรัสเซียรูด9เจาะ91นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ จำวันที่26นะคะ เดือนเมษายน65นะคะ หุ้นเยอรมัน เยอรมันคืนนี้ติดรูดเบิ้ลนะคะ เยอรมันคืนนี้แอดให้รูด4นะคะ เจาะเม็ดเดียว49ค่ะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด4เจาะ49นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ จำวันที่26นะคะ เดือนเมษายน65นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้นะคะแอดให้รูด4นะคะ เจาะเม็ดเดียว40นะคะ หุ้นอังกฤษรูด4เจาะ40นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ